สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาเปิดเงื่อนไขขอรับสิทธิ์เงินเราช่วยกัน 3,000 บาทจากธนาธรกันนะคะก็เป็นที่ฮือฮากันมากๆเลยนะคะในสื่อโซเชียลมีเดียในตอนนี้นะคะแม่บุ๋มก็เลยหยิบยกมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่บุ๋มด้วยนะคะ ค่ะทีนี้เรามาเปิดเงื่อนไขกรอกข้อมูลขอรับสิทธิ์เงินเราช่วยกัน 3,000 บาทจากธนาธรนะคะผ่านเพจ คณะก้าวหน้าไม่มีการตรวจสอบข้อมูลใดๆนะคะจากกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้านะคะได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ @ธนาธรนะคะจัดคอนเสิร์ตระดมทุนนะคะเพื่อนำมาแจกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 นะคะโดยที่ไม่ต้องตรวจสอบสิทธิ์ใดๆ ไม่ต้องตรวจสอบให้นานหลายเดือนเลยนะคะก็คือโอนเลยนะคะนี้นะคะได้ประกาศเปิดการรับเงินรอบ2โดยระบุวิธีการรับเงินดังนี้นะคะ1เลยนะคะก็ ระบุรหัส 75 นะคะและคำว่าขอรับสิทธิ์เงินเราช่วยกันก็ระบุชื่อนามสกุลระบุเลขบัญชีธนาคารระบุเหตุการณ์รับเงินนะคะว่ามีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ส่งข้อมูลไปที่ลิงก์เดี๋ยวแม่บุ๋มจะแปะลิงก์ไปให้นะคะในใต้คลิปนะคะโดยการรับสิทธิ์รับเงิน 3,000 บาทในวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคมนี้นะคะจะใช้กติกาเหมือนเดิมนะคะก็คือตามวันและเวลาของกิจกรรมที่กำหนดผ่านช่องทาง Facebook แฟนเพจก้าวหน้านะคะซึ่งการแจกเงินในครั้งนี้นะคะนางสาวพรรณิกาวานิชสมาชิกคณะก้าวหน้าก็ได้ระบุว่า หลังการระดมทุนนะคะผ่านคอนเสิร์ตระดมทุน Mayday Mayday เราช่วยกันนะคะเงินที่ได้ทั้งหมดนี้ก็จะทยอยแจกคนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องนะคะโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆซึ่งคาดว่าการระดมทุนทั้งสองวันนี้นะคะจะช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนได้จำนวนหนึ่งนะคะโดยตั้งเป้าไว้ที่ 1,000 คนหรือ 3 ล้านบาทดังนั้นนะคะจึงอยากให้คนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆให้ได้เงินก่อนนะคะขณะที่นายธนาธรนะคะเผยว่ามีผู้ได้รับเงินไปแล้วนะคะส่งข้อความมาขอบคุณหลังจากที่ได้รับเงิน 3,000 บาทไปแล้วนะคะดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะถือว่า เป็นช่วงเวลาของการแสดงความน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะช่วยเหลือและพาทุกคนผ่านไปด้วยกันนะคะพร้อมทั้งขอความร่วมมือนะคะพร้อมทั้งขอความร่วมมือให้งดการไปขอรับสิทธิ์ตามศูนย์ประสานงานต่างๆของคณะก้าวหน้านะคะเพื่อ หลีกเลี่ยงการเกิดการรวมตัวกันของคนจำนวนมากนะคะภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นี้นะคะ ก็ขอบคุณที่มานะคะจาก Facebook คณะก้าวหน้านะคะได้มีการโพสต์ประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าหรือใครได้รับเงินแล้วนะคะใครที่ได้กรอกข้อมูลไปแล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่บุ๋มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ